สบายดีพี่น้องบ่สบุทุกคนบ่ส่งสบอนนะพี่น้องเด้อมื้อสั่งสรรค์เด็กน้อยจ้ะ
แม่อยากกินปลาหมึกด้วยกับไข่
อันเด็กน้อยถึงมากที่สุด <laughs> พุ่นมีทั้งอันอันทหารทะเลก็อันเนื้อย่างนี่เจ้าของวันเกิดพี่น้อง
เอ้ย ยาย อยากกิน ปลาหมึก
เกิดก็เกิดวันที่สามสิบเอ็ดได้เพิ่นเกิดถึงมือพร้อมนะก็สร้องให้เบิดอันนั้นเลยทั่วโลกเลยนั่นน่ะเออเบิดประเทศ
ก็ไข่
สวัสดีครับคุณอะไร
เลยนั่นน่ะ นี่ๆๆอันนี้วันเกิด
สวัสดีครับ
อะทั่วซั่นน่ะ
อืม
อะทั่ว <laughs> นี่เจ้าของวันเกิดพี่น้อง เจ้าของวันเกิดพี่น้อง อันคันมันกการได้ให้เนี่ยก็แปลว่าเขาเจ้าบ้านข้างเขาเจ้าเปิดเพลงนะพี่น้องเด้อ กระต่ายได้ซ้ำได้ก็ซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซ้ำได้ก็ซ้ำนั่นพี่น้อง
พอกระดังไม้กับพิษ
พอเขามาเองก็ปิดเองก็สต๊อปไว้พี่น้องเอ้ย
บางบางก็เปิดนะ
บ่ยากดอกเด้อสิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
หนวดปลาหมึก
ถ้าหาเปิดมันเนาะ ผู้ใหญ่บ้านก็ตาอันนั้นแหล้วผู้เด้ลุงคมนั่นเด้แกอยู่นั่นอยู่คนเดียวตอนนี้โตสัตว์เกาะเว้ย
อยู่ไหน
อยู่ศาลานั่นเด้อัน
ก็ไม่มีใครอยู่ดาว
เขา
เอาคนให้ดาว
ไม่มีคนมาเปิดให้ว่าอันนี้แกแกคนเดียวนั่นดิ
แม่แม่เอาไปหาตาดูแม่
เออแกอยู่ศาลาก็ผู้ช่วยวะ
แม่ตา
ผู้ช่วยมึงสิมาแกทำแล้วบ่ล่ะ
ตา
มีน้ำจิ้มไหม
อยากเอาให้ตา
ฟังนี่พ้นเอ้ยพริกให้แม่หนึ่งผู้ใดฟังเนาะ
แม่
บ่เป็นหยังได้พริกเองกินโลด
คือ
ไอ้สินั่งนี่แหละ เจ้าน่ะก็ได้ถอดเสื้อแขนยาวคอยดูเถอะ
แม่ แม่ เจ็บลิ้นเลย ตรงกลางอ่ะ
ดมบืบบืบพี่น้องดีมาขับมามันหน่อยดมเนาะ กลางวันจนพังเบิดหลังบ้านน่ะ
เจ็บลิ้น
มาดีกินอาหารเดพี่น้องอาหารเด
อันไหนไปเอาถ้วยในนอนมาไปมาใส่เบงน้ำจิ้มถ้วยในครัวน่ะ
ปลาหมึก
แล้วถ้วยมา
ปากเป็นแผล
ให้เมียนี่เดียว แล้วถ้วยมา
พุ่น เนื้อย่างพี่น้องอยู่ทางมันน่ะหมูกระทะหมากระทุทางนั้น
หมูกระทะ
เอาไฟมันหมดยิง
หมูกระทะ
หือ
ยิงก็หนีลงเข้าไป
มีด้วยล่ะ มีมันก็หุงอยู่น่ะดิ
ได้ดีดีที่รักอะไรโค
มันสูงเฉยๆดอก เราทานเพิ่มไหมล่ะ
เอาลงเนาะ
นี่นะ
ยิงน่ะเกี่ยวลง
ทานเพิ่มไหมทานอยู่นะ
เดียวนะ
ไอ้นายไม่กินหรอกครับเว้ย
เอานี่น่ะออก
เออเออนี่เนาะ
เฮ้นะ
เออ
อย่าไปเล่นแมว เปิดเปิด
เฮ้ยหนีเข้ามา
อ้า
นายมาเอาไข่เร็ว
แมวตกฟัง
หมาไข่
นี่เห็นไหมจำทันทีเลยพี่น้องเอ้ย
อีดีดีมันสอนหูบึก มา เฮ้เฮ้นะ
คือแตงกวา
บัตรยายดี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 
โอ้
อาบน้ำแล้วอ่ะ
เอิ้นไปไหนเหรอ
อยากกินไข่ปลาหมึก
เอิญ อยู่ใน
ทำงาน
ก็อยาก
เอิ้นด้วยบ่เลิกนะย่างเด้อ
อยากไปอาบน้ำเนี่ยไม่ได้อาบ
เอิ้นยังไม่อาบน้ำนี่
เดียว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 
อยากที่อาบน้ำไม่อาบโอเคไปอาบ
เดียว
ไข่ไข่ปลาหมึก
แต่นะ
ว้าวว้าว
ใหม่
มันสุกยัง
แค่เอาไข่แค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 ่เดียว
ยังไม่สุกมันถึกไฟลงไป
พอไปค่ะ
อันไหน
อันนู้นอันจับมันเออ
ไข่ไม่ซุกพอดีเลยนะ ทั้งหมดทั้งทั้งชุกเลยเลย
แค่ตรงกลางนะ
ทุกอย่าง
ยังไม่ถึกไฟเลยอยู่ห่างกันเธอแกกินแกไม่กลัว
เออ
แม่
เลยจริง
แกแกมันก็โรควิบับมันเนาะ ภาษา TikTok เขาเอิ้นเอออันอันนั้นเขาเอิ้นวิโรควิบับเด้
กินอร่อยอ่ะกินไม่เป็น
มันประถูอะไรเอาไว้ในกลางอันนี้ไว้ซุกไว้ไว้อ่ะอันนี้ไว้
อยากกินหัวปลาหมึก
ทุกอย่างครับ
เตียง
อยากกินหัวปลาหมึก
จักหลิว
ยังมันยังไม่ถึงไฟเลยมันเนาะ
อยากกินหัวปลาหมึก
กินไปเถอะเป็นได้หรอก
เออ ไปกินหัวปลาหมึกเอาหัวปลาหมึกให้เด้อ เดี๋ยวมันยังไม่สุก
โอ้ยมันยังไม่สุก มันกลัวโรควิบับหรือไง
เอานี่อ่ะ
ไอ้ทั่วไทยกินได้ไอ้ทั่วนั้นไม่สุกนะ
ได้รอปลาหมึกก่อน ที่ที่เดียวมันจะ
ควรท่านน่ะย่างไว้ยายเอ้ยน้องเอิญพี่น้องเอ้ยน้องเอิญยังไม่ทันออกมา มีแต่กินอย่างเดียวบ่พริกเอาเบิ่งสิไหม้ไฟนึงอ่ะ
พริกเถอะ พริกเถอะนั่งข้างยายน่ะ
เฮ้ยลุยต่อต่อพี่น้องเขาปิดแล้วเขาปิดแล้ว มันก็แค่ค่อยแค่นี้ก็ได้เดียวนั่นน่ะมันก็บ่เข้านั่นน่ะ
มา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 
จะมันสิเอาอะไรตุบตับตุบเอาเฮ้อผู้สาวนี่เด้เขาแฮงให้มามาถ่ายคลิปอยู่อ่ะ ผู้สาวก็ตอบว่า <laughs> ไอ้น้องย้อนซะแยะๆเลยว่ะ
คน
ผู้สาวสิกินเนื้อย่างให้เบิ่งอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เขารอดูผู้สาวผู้สาวก็บอกว่า
เราผู้สาวกินเนื้อย่างไปถ่ายผู้สาวให้เบิ่งแหน่อยู่ว่ะ
ไม่ไงไปถูกปงปงสมจืดตื่นใจ
อืม
โอ้ยไม่ต้องเปิดหรอก
ดูนี่
เนาะดอกหู
กู
มีเสียงลมดู
อืม
ฟังก็เข้ากัน
พี่คอยกินเนื้อย่างอยู่ข้างเตานี่นะ
เอาแม่มันจะกินเนี่ยนี่
อืมนั่นดิเนื้อย่างข้างเตา
หนาว
<laughs> บ่ได้ดอกคนในช่อง YouTube เขาจองแล้วแม่เนาะ
เอานาย ร้อนด้วยลูก
ไม่เห็นหนาวเลยเนาะแม่เนาะ
เออมันหลอดปากขนม
มันก็ร้อนปากกันเนาะ
นี่เอาเลยมึงแม่แม่
อยากอาหารดี
ชิมดู
ไข่ปลาหมึกอ่ะนี่
ชิมเถอะ
อืมชิมเถอะยังไม่หิวเลยก็ยังมากินข้าวมา กินเถอะ ก็ยังบอกกินข้าวแล้วก็นอนกันยังวะ
น่าจะปรุงอะไร
กินข้าวก็ตำเตะ
มึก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 
มึงยังไม่สุก
มึกครับมึก
มันก็
โอ้ยไหมไม่เนาะอันนี้น่ะ
เอาอืม
ไม่ไม่ไม่อันนั้นไหมยังไหวดิ
มาเร็วแม่
บนเอาช้อนให้จะอันดู
ตอนให้นะสุกแล้ว
ไข่มันที่เตะก่อน
มึงได้แล้วเอารสดีมาใส่น้ำ
อืมสุกแล้วนี่
นั่นแหละก็ใส่ถั่วก็ใส่ถั่วมันบ่ได้ทันได้ใส่ได้น้ำจืดน้ำเปล่าได้ล่ะกูเอาน้ำเปล่าได้ใส่ยังบ่ได้ใส่เลยเด้
อะไรน้ำจืด
เออ
ใส่แล้ว ฉันใส่ขนมก่อนนึงน่ะ
อืมใส่แล้วหั่น
เอา
ไม่ได้แล้วกินเค็ม
เออ
โอ้ยเขาเข้ากันได้ก็เจฝน อัน
ลองชิมด้วย
ส้มตำเข้มเข้มก็เพิ่นก็บอกว่าจืดพี่น้องเอ้ยในคนกินเข้มนี่สิว่าจังไดดอก
คนที่แต่นี้ต้องกินเค็ม
อืมเอ้าเฮ้ยอย่างอร่อยเลย <laughs> ยังบ่ทันได้เข้าปากกันเนาะ อย่างอร่อยเลยเนาะ
ไปกินแต่นี่ เอาเรื่องก่อน
น้ำจิ้มยังเจ็บพึ่ง
มันเผ็ดมากเลย
ฝนไทยอันไหนเด้อไทยไอ้ค่อยๆเด้อจับค่อยๆ
ใส่ค่อยๆ
ไทยไอ้ไอ้นั่นน่ะ ไทยหมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะปุ๊ปุ๊นะ
โอ้ เย้
ไทยนั่นน่ะไทยมอนั่นน่ะไทยมอน่ะ
ทำแบบเป็นเหลือ
เท่เท่นะ
กดอันน้ำไทยรูปน้ำไทยมอตรงๆ กดขาวหักที่ขาวน่ะเออ
ไหนละเอิญไปไหนล่ะ
ตรงๆในที่มันบ่ตรงเด้นั่นน่ะ
พี่มาถีบทำไม
อ้าวมันมาอยู่เมื่อกี้
ตรงมอนั่นน่ะ
ไม่นั่งคนอื่น อืม
เออนั่นละไทย
โอ้ ไอ้
พ่อมานั่นเดี๋ยวไก่ไฟไปไม่ได้ดอก
ว่าน่าเดี๋ยวได้
กระเป๋าไปทางไหน
จัดการหมาตัวหนึ่งครับ
นะ
แว่
กระเป๋าไปทางไหน
อ่ะ
เย่
บอกไปทางไม่มีตัวเหล็ก
แย่
กินหมูกระทะไหมงั้น
ทางนี้นี่
ไม่อะ
ยายเอาให้แล้วยายให้ไปกิน
เนี่ยกินคนนี้นะ
กินแล้ว
ยายให้กินแล้ว
อยากกินปลาหมึกที่
กินปลาหมึกมันก็ไม่เด้อ
เย็นๆนะ
กินปลาหมึกที่มันเย็นๆ
เอาอีเก้ก็ให้เราเราเกิด
ฟังให้ดีเด้ออย่ากินปลาหมึกที่มันเย็นๆ
เนี่ยมันไม่กิน
แม่อยากกินปลาหมึกที่ไม่รอด
ไอ้ก็มันรอเอานี่ดิ ก็ให้นี่แหละมันไม่กิน
มันมันร้อนมันถ้ากินปลาหมึกที่มันเย็นบ่อยากกินตรงมันร้อนว่ะ
เอามาเอา
ให้มันเหลวอันนี้มันไม่กินมันจะกินอันนี้พอให้นี่มันก็ไม่กิน
กินอันนั้นเอา
ไปไหนอะ
ไปเลยนะ
อยากกินปลาหมึก
โอ้ยเนาะ
อ่ะ
อืม เขาเราหรือเขาเราเนาะ
กินแล้ว
<laughs> เขาเราหรือเขาเราเนาะ
เอา เย็นแล้ว
พอ
อ๋อ เอาปลาหมึก
โอ้จะก็กินอะไรกินอย่างละคำเนาะ
ไอเอาใส่กรอกมาย่างกินไหมล่ะ
มันมีเห็นกินเนื้ออย่างมันก็ไม่กิน
ฮอทดอกหนักกินไหม
ยายเอาให้มันมันก็ไม่กิน
คนดูทำหนา
ไอ้เว็บเราเฮ้ย
จะลืม
แต่มันไม่กิน
ยังไม่มา
กำลังมา
นี่
อยากเอาฮอนดังมาอยากกิน
ต้อง ต้องให้เว็บมากินให้ดู
เอาขอมา
ฝนฝน นี่ตา
ฝน เธอปล่อยตานั่งได้
ตาอยู่ทางทางได้
เอา เดี๋ยวร้านจะกินหมูย่างยังไงที่นี่มานี่สนะฝน
อืมก็แป๊บใส่กรอกมา
แต่มานี่
ไปแม่ก็
ผุนฝนไปนั่งฟังหนุนไปกินผุนฝนไปไปหาของนั่งผุนไป
เนี่ยมาหา เนี่ยมาตรง
ว่าเยอะกว่า
ที่นั่งยังไงมันจับไปถึงมันเอาเองมันหนุนทางหนุน
กินไหม
อ่ะพี่เอิร์ธ
หนวดมึก
เขาอันนี้
วันนี้เบาๆพี่น้องเอ้ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บ้านเกิดผุน
ตา ห้องเคยกินมา
บ้านเกิดคนผุนกำลังขีบเด็ดสู้ซองนิ้ว
โนย่า ปากแป๊บแป๊บแป๊บ
บ้านเกิดกินแบบบ้านๆ
ครบรอบยี่สิบปี
ครบรอบยี่สิบปีพี่น้อง
อยู่ซ้อม
อันยี่สิบเราส่งส่งหมายธนาคารยี่สิบเราไว้แล้วสะของ
หน้ามึงมืดแท้
เฮ้อหน้ามืดแต่
โอ้
มันหย่อนแสง
ตอนแสงแต่ฟังฟังโน่นถ่ายฟังโน่น้
โอ
มืดเวิดเลยนะ
เออบ้านอย่างนี้หนาขาว
ก็มันย้อนแสง
อันนี้ตายายตายายสู้เจ้าโกได้เร็วเบิ่ง
มันจะมาตรง
ฝนถ่ายให้หน่อยค่ะ
กล้องเลย
น้องฝนค่ะเป็นช่างภาพให้หน่อยค่ะ
ยาย
สวัสดี
ถ่าย
ถ่ายเร็วให้ถ่ายเรื่องท่านนี่มาเร็วนี่ให้เห็นผู้ทางโน่น
ถ่าย
มั่นขวัญยืนทุกคนนะคะ
ถ่ายมานี่เด้อ
จ้านี่เด้จ้าไปเนาะ
ถ่ายมามองมอง
จ้า
ขอให้รวยๆปังๆทุกคนเลย
อะไรทำไมมันเข้าไม่ได้
เอา
ขอนี่
เอาถ่ายทั่ว
เอาอีกภาพหนึ่งเอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่งเร็ว
ไม่ไลฟ์ไปเลย
มันเป็นอย่างนี้
อ๋อส่งส่งกดลูกศรกดลูกศร
โชคแกเป็นอะไรแกคือยี่โดนอย่างเลย
อืม
อะไร
กดยัง
เอาเห็นไหมทุกคน
เอายัง
กดลูกศรยังโอเค
เห็นไหมทุกคนไหมนี่น่ะเห็นไหม
อ้าว
ไม่ละเห็นได้ยัง
โอเค
เหมือนทุกคนไม้ยายมีเนี่ย
มามา
พี่น้องอีเด้อผู้สาวเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ไม่แล้ว
ผู้สาวกินน้ำโคกพี่น้องค่าสินสอดบ่ได้เอาหยังหลายเอาแค่น้ำโคกก็พอ
ขอจากของบริษัทกู
ผู้ใดรู้สึกว่าเป็นเจ้าของเป็นอันมีบริษัทเป็นน้ำโคกก็จองได้ค่ะ
ให้บอกย้ายมาพริกใหม่หมดเลย
เอาเขียวด้วย
พูดทำไมนี่
โอ้ยบอกผิดเมื่อกี้นี่
คน
เขียว
ป้อนครบเลย
ไม่มีแก้ว
เออ
แต่ย้ายมาพริกเนาะ
ยายบ่พริกเนาะเอาไปโทษ
ใช่
เดี๋ยวเกี่ยวมึงนั่นแหละ
ยายเดี๋ยวอย่างเดียวก็สิโดน
โอ้ย
กูกินหมดเลยก็เหลียวซะ
โอ้
อะไรนี่นะมันเขาไม่ได้อะมันต้องสมัคร
เอาเอาเดี๋ยวก่อนไปถ่ายทางนู้นก่อน เอาเบิ่งกล้องนี่เด้อไปทางนู้นดีกว่าเออ
มันต้องสมัคร
บอลเบา
เห็นอยู่
ทำมาใหม่ คนต้องทำมาใหม่
เอามองกล้องทางนี้เด้อบ่ได้
อ๋อ
มืดก็สร้างมัน ไปฟังนั่นก่อนซะนะมันมืดไหม เสียหน้าปกนะ
เมาเลยผู้โชว์ต้องอยู่ไม่เจ๊ง เริ่มนับยังไม่ทุกเลย
<laughs> สองนิ้วนี่ เอาเอา ฟังนี่เห็นว่าทุกหน้าทุกตาได้อสิเนี่ยเอาพี่น้อง หามองกล้องเร็วหนึ่งสองสามมองกล้อง อ่ะสั่งสรรค์กันหน่อยหนึ่ง เออไล่เดี๋ยวเอามองกล้องอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม เจ๊ะเจ๊ะเดี๋ยวแล้วเอออันแจ้งแหม
ต้องส่งเสียงนั่นนะเจ๊เจ๊
อืมแจ๊ะแจ๊ะเนาะบ่ได้หรอกเด้ เอฟ ซี บ่ได้ยินมันเนาะเขาเฮ็ดหยังกันนะแจ๊ะแจ๊ะน่ะ
น่าเอาโทรศัพท์ให้เมย์เลย โทรศัพท์ในบ้าน
จะขนมไข่นี่นะกองอีเดะอยู่นี่นะ
โทรศัพท์ให้เมย์ก่อน
ก็ อร่อย
ไปไปบ้าน
ดำ
มันเผาเด็ดเผา
พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากบ่สิบ่
ตังเลย บนเขาจะเล่มกันเนี่ยต้องการลง
พลาดการแจ้งเตือน คลิปแม่ๆสาระพากินพระบาทแล้วพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้พี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า ก่อนสิไปเพิ่นยังก็เปิดเพลงข้างล่างพี่น้องเว้ยจ้าๆ